สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด AIA วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง Bridgestone Turanza GR80 ความนุ่มนวลใหม่ที่วางใจได้ยิ่งขึ้น ใหม่ มาม่ารสต้มแซ่บแซ่บสะออน
กีฬาประจำชาติของ Vietnam ที่เรียกกันว่าดาเก่าหรือว่าการเตะลูกขนไก่ในบ้านเรานะครับ เป็นกีฬาที่ดูเหมือนจะมีความใกล้เคียงเซปักตะกร้อมากที่สุด เป็นกีฬาที่เล่นกันมาแล้วเป็นเวลาหลายร้อยปีจนกลายเป็นกีฬาประจำชาติไปแล้ว แม้แต่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับเหวียนไทเชินซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมในกรุงโฮจิมินห์ซิตี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาพละนะครับ แน่นอนครับความแตกต่างกันมีเยอะระหว่างลูกขนไก่กับลูกตะกร้อ แต่ว่าถ้าดูจากลีลาการเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกขนไก่ตะกร้อนั้นคล้ายคลึงกันมากครับก็คือการเตะข้ามเน็ตเพื่อที่จะชนะคู่แข่ง ท่าทางลีลานั้นไม่แตกต่างกันเลยเพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจถ้าการเล่นดาเก่านั้นจะกลายเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการผลิตนักตะกร้ออนาคตให้กับ Vietnam แม้แต่เด็กๆที่เราเห็นข้างหลังที่กำลังเล่นเตะลูกขนไก่อยู่นี่นะครับหลายคนก็มีความใฝ่ฝันนะครับว่าสักวันหนึ่งจะกลายเป็นนักเตะตะกร้อทีมชาติให้ได้
Tại vì cái thời gian vừa qua
ชัยชนะของ ทีมตะกร้อหญิง Vietnam นั้นมีอิทธิพล
ASEAN của chúng ta là Việt Nam mình có 4 huy chương vàng, thì trong đó cầu mây mình 2 huy chương vàng.
สำหรับคนใน Vietnamนะ ครับให้หัน มาให้ความ
Thì trên truyền hình phát rất là nhiều, và từ đó là nói chung là người dân của mình là hồi trước cũng biết rồi, nhưng mà sau ASEAN thì người ta đã hiểu hơn về cầu mây.
สนใจแล้วก็เริ่มเล่นเซปัก ตะกร้อกันมาก ขึ้น โดยเฉพาะ อย่างยิ่งในโฮจิมินห์นี้มี การจัดการ แข่งขัน ขึ้นด้วยนะครับ
ถ้าดูลีลาการเตะนะครับ
อืม
ท่าทางเนี่ย กับลีลาเนี่ยเหมือนตะกร้อเลยนะครับเทคนิคทั้งหลาย
ใช่ใช่ผมจำได้ว่าตอนผมเด็กๆเนี่ยก็เคยเตะ
นะครับ ครับ
เจ้าลูกขนไก่นี่นะครับลูกขนไก่เนี่ยจะเตะด้วยเท้าแล้วก็มันก็จะต้องสามารถใช้ความสามารถของเท้าเนี่ยให้มันทิศทางของเจ้าลูกขนไก่เนี่ย
ครับ ครับ
มันลอยแล้วลงมาไม่ห่างเท้าเท่าไหร่แต่ก็คล้ายกันอืม
ครับ ใกล้ๆกันลูกศอกนี้ก็มีนะครับถ้าดูจากในภาพเมื่อสักครู่นี้ลูกเตะจากด้านหลังก็มีนะครับก็เหมือนตะกร้อหมดทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นคน
ครับ อืม ครับ
Vietnam ก็บอกว่านี่แหละการเตะลูก shuttlecock หรือว่าลูกขนไก่นี่แหละจะเป็นพื้นฐานที่ดีมากเลยสำหรับคน Vietnam ที่
อืม
จะหันมาเล่นตะกร้อ
ตะกร้อเนี่ยจริงๆเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียพม่าก็มีไทยก็มี และชื่อจริงๆก็เรียกเซปักตะกร้อเนี่ยไม่ใช่ภาษาไทยด้วยซ้ำไป มาจากมาเลเซียใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้ Vietnam เข้ามากลายเป็นแชมป์แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการสู้กันระหว่าง 3-4 ประเทศสิครับคิดว่า Vietnam เนี่ยเขามุ่งไปสู่ความเป็นหนึ่งในแง่ของตะกร้อในภูมิภาคนี้เลยไหมครับ
ความจริงถ้าเราถามตรงๆกับคน Vietnam นะครับก็ไม่อยากจะพูดตรงๆก็ยังอายๆอยู่ไม่อยากจะบอกว่าเราเป็นแชมป์เราเก่งที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า
ครับ อืม
ตอนนี้เถียงไม่ได้ว่าถ้าพูดถึงตะกร้อหญิงแล้ว Vietnam นี้ไม่เป็นรองใครนะครับเราก็ไปเกาะที่ขอบสนามเลยนะครับที่โรงยิมกลางกรุงฮานอย
Chào buổi sáng, nhìn bao.
การเตะตะกร้ออาจจะไม่ใช่เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากมายเหมือนกับฟุตบอลหรือว่าแบดมินตันในประเทศ Vietnam นะครับทั้งประเทศอาจจะมีคนเตะตะกร้อเพียงแค่ 200-300 คนเท่านั้น นี่ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ใหม่มากสำหรับ Vietnam แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในเวลาเพียงไม่กี่ปีที่ผ่านมา Vietnam สามารถถีบตัวเองขึ้นมาถึงขั้นสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการตะกร้อในเอเชียได้ ในการแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่โดฮา ทีมตะกร้อหญิงของ Vietnam สร้างความตื่นตะลึงครับโดยการเอาชนะแชมป์เก่าอย่างประเทศไทยแล้วก็คว้าเหรียญทองไปครอง เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ในโรงยิมกลางกรุงฮานอยอาจจะเป็นโรงยิมที่ดูเก่าๆหน่อยแต่ที่นี่นะครับเป็นที่ที่ผลิตทีมชาติตะกร้อหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียทีมหนึ่งแล้วครับ สมาชิกของทีมชาติตะกร้อ Vietnam ขณะนี้กำลังฝึกอย่างหนักเพื่อจะรับมือกับศึกครั้งหน้าที่จะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ที่ประเทศไทยนั่นก็คือการแข่งขัน Kings Cup ซึ่งแน่นอนครับทีม Vietnam นั้นจะต้องเผชิญกับอดีตแชมป์อย่างประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ก็คุยกับทั้งโค้ชโค้ชคนนี้หน้าตาหล่อมากนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีครอบครัวแล้วก็ตามแต่ว่าสาวๆเห็นแล้วกรี๊ดนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นคน Vietnam ที่หล่อที่สุดคนหนึ่งที่เราพบมาในเที่ยวนี้ที่ไปแล้วครับ
ครับ
คนคนนี้มาฝึกเมืองไทยนะมีโค้ชไทยไปช่วยสอนให้ด้วย
อืม
แล้วก็บอกว่าการเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ว่าการรักษาแชมป์เนี่ยมันก็คงจะยิ่งยากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขารู้ว่ามาเจอไทยเที่ยวต่อไปเนี่ย
ครับ
ทีมไทยนี้ไม่ยอมแน่ๆ
I think this year very hard for my team because in fact
ผมว่า คราวนี้คงเป็นเรื่องลำบากสำหรับทีมเรา
some player retire,
เพราะว่าตอนนี้ทีมเรามีบาง คนที่ไม่ได้เล่นแล้ว
four player. Now I change four new player very young.
ซึ่งมี ประมาณ 4 คน ทำให้ในทีมมีผู้เล่นหน้า
So the opportunity, I think because
ใหม่ถึง 4 คน ประกอบกับที่คุณบอกว่าทีมไทยรู้สึกผิดหวังกับการพ่ายแพ้ครั้งที่แล้ว
the first, because Thailand when they lose one time, you talk they hurt,
ผมคิดว่าทีมไทยน่าจะพยายามอย่าง
and I think they will to make for everything for win
หนักเพื่อที่จะ ชนะในครั้งนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่ไทยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขัน
Vietnam in this game. And the second important this game in
ผมจึงมองว่า เป็นเรื่องยากสำหรับทีมเราครับ
Thailand.
อย่างที่เห็นในภาพนะครับลีลาการฝึกซ้อม
อืม
ดูแล้วถ้าดูไกลๆนี่เหมือนผู้ชายเตะเลยนะ
<chuckles> ครับ
เพราะมันดุดันมากลูกเตะกลางอากาศนี่ผมว่าผู้ชายอย่างเราเนี่ยโดนเข้าไปก็หงายเหมือนกันละนะครับ
อืม ครับ
การเตะตะกร้อเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่ใหม่นะครับคน Vietnam เตะจริงๆผมว่า7-8
อืม
ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ครับ
โค้ชคนนี้ก็บอกผมว่าทั้งประเทศเนี่ยคงจะมีคน Vietnam ที่เตะตะกร้ออย่างเป็นกีฬาอย่างจริงจังนี่ 200-300 คนเองมั้งในเมืองใหญ่ๆนะแต่ว่าก็เริ่มที่จะกระจายไปตามหัวเมืองละเพราะเขาเห็นแล้วว่า
ครับอืม
ถ้าเอาจริงเอาจังเนี่ยก็สามารถเอาดีได้นะครับเพราะฉะนั้นวันที่ Vietnam มาชนะไทย 6 ธันวาคม 2549 วันนั้นมีความหมายมาก
Phải nói là đó là một cái
ก็ต้องถือว่า เป็นนาทีประวัติศาสตร์
phút có thể nói là lịch sử đối với cầu mây Việt Nam, bởi vì
ของทีม เซปักตะกร้อหญิง Vietnam นะครับ
là đây là cái lần đầu tiên trong một cái đại hội
เพราะเป็นครั้งแรกที่เราได้ แชมป์จากการ
thể thao lớn như cái tầm cỡ châu Á mà
แข่งขันในระดับนานาชาติ เช่นเอเชียน
đội tuyển Việt Nam là lần đầu tiên vượt qua được
เกม ผมจำได้ว่าในครั้ง แรกที่ทีมของผมเข้าร่วมการแข่งขันซีเกม
đội tuyển Thái Lan. Còn nhớ là trước đây là
ที่ประเทศอินโดนีเซียในปี 1997
because I remember because the first time my team joined
หลังจากนั้นคือ เอเชียนเกมที่กรุงเทพ
the SEA Games Indonesia
เราก็มักจะแพ้ทีมไทยในรอบชิงชนะเลิศเสมอ
in 1997, and after Asian Games in
ซึ่งมันก็ทำให้ผมเจ็บปวดเสมอเช่นกัน
Bangkok, we always lose
ดังนั้นเราต้องตั้งใจแน่ว แน่ที่จะ
Thailand team in the final match.
แข่งขันกับทีมไทย
And so,
เราพยายามอย่างหนักและก็ทำอย่างดีที่สุด
in Vietnam,
เพื่อที่จะเป็นผู้ชนะ
some of the people
นี่เป็นแรงผลักดัน สำคัญที่ทำให้
talking, that means
Vietnam ชนะการ แข่งขันเมื่อครั้งเอเชียนเกมที่ผ่านมา
chatting, they said, oh,
ครับ
your team.
เราไปจะไปแรงกระตุ้นให้คนทั้งประเทศเขาเลยนะครับว่าเนี่ยเป็นกีฬาอย่างหนึ่งที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งได้ในภูมิภาคนี้
อ๋อนั่น
ก็จะไปทำให้คนรุ่นใหม่วัยรุ่นทั้งหลายแหล่เริ่มจะมาว่าเอ๊ะอนาคตของการเป็นนักกีฬาตะกร้อเนี่ยเป็นอนาคตที่สดใสสำหรับเขาเขามีโอกาสพอสมควรทีเดียวครับ
ครับ
Vì thật ra Thái Lan nó rất là mạnh, chị thấy đội mình rất là kiểu ít.
ฉันคิดว่าหลังจากที่ทีมเราได้เหรียญทองจากการแข่งขันแล้ว กีฬาเซปักตะกร้อก็ดูจะเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นใน Vietnam นะคะ มีคนสนใจมากขึ้น จากที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมาก่อน
Đầu tiên là thực ra em đến với cầu mây rất là kiểu tự nhiên thôi.
ฉันค่อนข้างแปลกใจแต่ก็ภูมิใจ
Có một chị nghỉ tập cầu mây về ở dưới em
ที่ทีมของเราได้เหรียญทองจาก การแข่งขัน
thì gọi là tất cả kiểu như là
ตอนที่ฉันอ่านข่าวนี้มันเหมือนกับว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งในทีม
kiểu đi cho vui, không biết môn cầu mây nó cũng không biết là như thế nào.
ด้วย ฉันคิด ว่าเป็นการแข่งขันที่วิเศษมาก
นะครับทุกคนเปรียบเทียบว่าถ้า Vietnam ชนะฝรั่งเศสชนะอเมริกาในสงครามอินโดจีนทั้งสองครั้งได้นะครับเสียเลือดเนื้อไปมากมายทำไมกับกีฬาตะกร้อถึงเอาชนะไม่ได้
ก็ได้เปรียบเขาอยู่ที่ร่างกายด้วยหรือเปล่า
ผมคิดว่าส่วนสูงของนักกีฬา หญิง Vietnam ในด้านตะกร้อนี้ได้เปรียบพอสมควรนะครับ
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงหน้าตานะครับซึ่งหลายคนไทยหลายคนยังแอบชมแล้วว่าหน้าตาสะสวยกว่าพอสมควรนะครับ
เลยครับ
เรื่องรูปร่างนี่มีส่วนไหม Vietnam เขาได้เปรียบเราไหมเรื่องรูปร่างเนี่ย
ก็มีส่วนเยอะค่ะ อย่างแบ็คของเขาก็ตัวสูงอะค่ะ สูงเยอะ การเสิร์ฟนี่มันก็จะอ่านได้หลายแบบอย่างเคาะบ้าง แรงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะมันจะเป็นจังหวะเดียวกัน
ครับ
แล้วการรับอะไรมันจะยากขึ้นค่ะ
เอาละเราต้องเจอทีม Vietnam อีก2ครั้งปีนี้ก็คือ
ค่ะ
Kings Cup ในเดือนมิถุนายนนี้แล้วก็
ค่ะ
SEA Games ที่โคราชปลายปีเนี่ย
ค่ะ
คิดว่ายังไงจะเกิดอะไรขึ้น
ก็
จะล้างแค้นได้ไหม
ก็คงสู้เต็มที่อะค่ะก็ตอนนี้ก็แบ็คก็ยังมีน้องใหม่ๆเข้ามาหลายคนอะไรเงี้ยค่ะทีมก็อาจจะแบบ ยังไม่เข้ากันเท่าไหร่แต่ก็ทุกคนก็เต็มที่ค่ะในการฝึกซ้อมเพื่อจะล้างแค้น Vietnam ให้ได้
กลับมาเราจะไปดูฟุตบอลบ้างครับว่า Vietnam เนี่ยเขาอยู่ดีๆเขาเก่งเรื่องฟุตบอลได้ยังไงและต้องแน่นอนไปดูสโมสรฮองอันยาลายที่บอกว่าโด่งดังเป็นอย่างยิ่งและสโมสรอย่างนี้ในเมืองไทยจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อีกสักครู่ครับ